ต้มกบใส่หมักสังครับพี่น้อง ตอนนี้เอาหมักสังลงก่อนครับ แล้วก็พวกข่าเนาะตะไคร้เนาะครับเนาะ กบนาสี่ตัวห้าตัวประมาณนี้ครับ ปรุงเกลือ น้ำปลาปลาแดกคือเก่าแล้วเราปรุงครับกับผงชูรสลงหน่อยหนึ่งครับ ตอนนี้ กบ เรากำลังหอมกำลังสุกครับผม กบนาครับ ต้มกบนา นะครับซอย หอมรวมครับ ซอยหอมรวมบักพริกเราก็เสียบไว้เรียบร้อยเนาะครับเนาะเอาไว้ย่างไว้จี่ครับผม รสชาติของหมักสังนี่สิสิส้ม ส้มกลมกล่อมเนาะครับส้มแซ่บครับ เอาผักขะแยงผักอีตู่ลงครับผม ช่วงนี้ผักด่างส้มออกหลายแล้วพี่น้องด่างส้มด่างขมเนาะ ต้มปลาเดี๋ยวสิเอามาใส่อีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ต้มกบก่อนครับใส่หมักสังครับผมหมักสังกำลังสิสุกครับ เอาลงหน่วยหนึ่ง ส้มพอดีล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้กบก็สุกแล้วครับ ตักขึ้นมาเพื่อสิให้มันเย็นจักหน่อยหนึ่งสิป่นครับผม ป่นกบครับมื้อนี้ นะครับ กบสี่ตัวห้าตัวครับห้าตัวประมาณนี้ ย่างบักพริกจี่แล้วเราก็มาตำครับผม ตำเอาไว้ใส่ป่นแหน่ไว้ใส่ต้มแหน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ แบ่งไว้ใส่ต้มนำครับ ป่นกบครับมื้อนี้เอากบลงตำครับ น้ำต้มเอาลงกอยครับผม ความข้นความหยังแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ มักข้นก็ใส่นิดหนึ่งครับผม หอมรวมลงครับหอมรวมครับผม กบมันๆเรามาป่นครับ นะครับผม ป่นกบนา มาต้มใส่หมักสังเนาะครับเนาะมื้อนี้ ลวกดอกแคครับ ดอกแคบานครับผม แคบานไว้กินกับป่นเนาะครับเนาะ หน้าตาป่นกบครับ ป่นกบนา ป่นแต่ช่วงขาโอ้ยมันนะครับเนาะ ก็ได้บักหลายครับ นี่ครับต้ม ที่เหลือก็ เราตักเป็นต้มเนาะครับเนาะ ใส่ถ้วยใหญ่ครับ ป่นกับต้มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เอาแจ่วลงครับ แจ่วลงต้มครับ แจ่วลงซั่วเนาะครับเนาะ แล้วก็หอมรวมครับ ผักหอมเปรย์ ผักหอมน้อยนะครับ ลวกดอกแคก็สุกเรียบร้อยครับผม ครับ แช่น้ำเกลือไว้นิดนึงครับ น้ำเย็น บิดน้ำมันออก บีบน้ำมันออกนิดนึง ลวกผักกระจ้อนต่อครับ ผักกระจ้อนกำลังสุก ผักกระจ้อนกับ ดอกแคบ้านครับ เรามากินกับป่นกบครับมื้อนี้ ป่นกบนาครับ นี่ครับผม กบนาเรามาป่นครับ กบมันๆครับผม เทิงต้มเทิงป่นครับ ต้มซั่วแล้วก็ป่น ข้าวเหนียวใหม่เด้พี่น้อง นี่ครับผม ข้าวเหนียวใหม่กินกับป่นกบครับมื้อนี้ ลวกดอกแคครับ